Let's go.
สวัสดีครับ วันนี้มาที่ ร้านบลูเมาเท่นกาแฟสดจากไร่อาหารป่า ปลาแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาเข้ามากัน ว้าว เจอเจ้าของร้านก็เลยพี่แขกพี่ชาติครับ ขออนุญาตรีวิวอาหารนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นเจ้าของร้านสองท่านนะครับ พี่แขกกับพี่ชาติ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นรูปหลานใช่ไหมครับ พี่แขกลูกหลาน มีกาแฟสดจากไร่นะครับ พี่แขกกับพี่ชาติจะปลูกเองคั่วเองนะครับคั่วเอง ขออนุญาตนะครับ มาดูร้านกัน อันนี้น่าจะเป็นมุมเครื่องดื่มนะครับฝีมือพี่ชาติปรุง พี่ชาติจะเป็นคนปรุงนะครับมีหลานสาวคนสวย นะครับเดี๋ยวจะพาไปข้างในกันมาชมบรรยากาศกัน เอ ว้าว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 
Let's go.
มาแล้ว ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ว้าว ครับมาดูครับ โอ้โห อยากจะบอกว่า วิวสวยอุ้ยครับวิวหลักล้านนะครับ อาหารอร่อย กาแฟ อร่อย ครับต้องมาที่ร้านบลูเมาเท่นนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวที่นี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Let's go.